สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัดได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ รุ่น คูโบต้านะครับ ดี ซี หกแปด จี นะครับ คันนี้ต้องบอกประวัติรถให้กับลูกค้านะครับ ที่กำลังติดตามได้ชมกันก่อนว่า คันนี้นะครับน่าจะเป็นรถประมาณมือที่ที่สามแล้วประมาณมือที่สามมือที่สี่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเล่มทะเบียนครบนะครับ แต่นัดไม่ได้เอกสารชุดโอนมานะครับ คันนี้ต้องบอกราคาก่อนเลยว่าคันนี้นัดขายนะครับ อยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่น บาท ตัวนี้ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก รถถือว่าสภาพสวยนะครับ ปากเลดคอเลดนะครับเคียวดันนะครับ แล้วก็ตู้เนี่ยแต่งมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูสภาพนะครับ รอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรถเกี่ยวนะครับ รุ่นคูโบต้านะครับ ดี ซี หกแปด จี ช่างน้อยเปิดฝาออกเลยครับ ดี ซี หกแปด จี นะครับ เป็นรถอุ้มนะครับ ถังอุ้มก็ขนาด แปดร้อย กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้รถถือว่าสภาพสวย แท็กสวยช่วงล่างดีนะครับ ออกเกอร์เดิมนะครับ ออกเกอร์เดิมนะครับ ออกเกอร์เดิม นะครับ คอนะครับ สวยเลยครับ ไม่มีหักนะครับ คอไม่มีแตกนะครับ คอไม่มีแตก เอาออกทั้งสองชิ้นเลยนะ แท็กสวยนะครับ แท็กสวย ตัวเดินนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ตู้นะครับ อันนี้จะเป็นตู้นวด ใครที่หารถไปใช้งานนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับ ราคาไม่สูงราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ช่างน้อยนะครับ รีวิวทดสอบระบบให้กับลูกค้าทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ เอาไปเกี่ยวข้าวนะครับ รับจ้างก็ได้นะครับ ตัวนี้สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้รถคันนี้ผมไปซื้อมาจาก จังหวัดเลยนะครับอำเภอเมืองนะครับเป็นรถอำเภอเมืองก็จะขึ้นไปทางอำเภอท่าลี่ครับ รถถือว่าในปีนี้นะครับ ถือว่ารถสภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ทุกอย่างโอเคนะครับ ระบบคอสวิงนะครับ ใช้งานได้ปกติช่างน้อยครับ อย่าลืมเอาท่อส่งข้าวลงนะครับ อ่า พร้อมใช้ครับคันนี้ รถถือว่าสภาพสวย แท็กสวยช่วงล่างดีนะครับ ราคาเพียง สองแสนสามหมื่น บาทนะครับ เล่มทะเบียนครบนะครับ แต่ไม่มีเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะดูบิดตัวครับ การบิดตัวการสวิงตัวนะฮะ ไม่มีลั่นนะครับ ตัวเดินนะครับ ปั๊มยังดีนะครับ วงเลี้ยวซ้ายขวาครับ อันนี้ข้างซ้ายครับ อ่า ครับวงเลี้ยวดีนะครับ ตัวนี้นะ ใครสนใจรับไว้ใช้งานครับเกี่ยวข้าวนาปังนาปีครับสบายๆนะครับตัวนี้ไว้เกี่ยวสำหรับครัวเรือนสำหรับครอบครัวครับเป็นรถอุ้มนะครับก็เหมาะสำหรับพื้นที่นาที่แปลงไม่ใหญ่มากนะครับแปลงเล็กๆนะครับตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับ คอสปริงนะครับตัวนี้เป็นคอสปริงนะครับ เกี่ยวก็ลูกค้า แต่งมาแล้วนะครับ คอส่งข้าวนะครับ ถังอุ้มใช้งานได้ปกตินะครับคอส่งนะครับใช้งานได้ปกตินะครับถังอุ้มประมาณแปดร้อยกิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องยนต์ น้อยน้อยเปิดเครื่องยนต์ดูหน่อยเปิดเครื่อง โอเคเดี๋ยวดูชั่วโมงการทำงานนะฮะ ใส่เกียร์ว่างไว้ ใช้งาน สองพันห้าร้อย นะครับแปดสิบห้าชั่วโมงนะครับคันนี้นะ โอ้ลูกค้าเดิมต่อพัดลมไว้ด้วยนะ มีพัดลมนี่ อ่ะเดี๋ยวรอช่างน้อยเปิดตู้ก่อนนะฮะ เสียงเครื่องเพาะนะครับควันต่างๆไม่มีไหลนะฮะ โอ้ ขึ้นรุ่นแรงแท้เนาะ อ่ะ น้ำนะครับไม่ดัน ช่างน้อยนี่ฝาฝาน้ำมันเครื่องน้อยมาเข้าทางนี้เห็นไหม อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ลูกค้าดูเครื่องยนต์นะฮะเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับ เจ้าของใช้งานเองนะครับบอกว่าเกี่ยวเฉพาะนาตัวเองนะครับตรงนี้ซื้อมาต่อจากบ้านมาเหมือนกันนะครับต่อจากลูกค้ามาอีกมือหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะรถเนี่ย เล่มเป็น อ่าจังหวัดมหาสารคามนะครับคันนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าก็ซื้อต่อมือกันมานะครับก็เลยอ่าไม่สามารถตามเอกสารชุดโอนได้นะครับก็จะมีแต่หน้าเล่มทะเบียนนะครับมีแต่เล่มทะเบียนให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวทางร้านออกใบซื้อขายให้นะครับราคาเพียง สองแสนสามหมื่น บาทครับรถไปตามสภาพนี้เลยนะครับรถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ ใบมีดนะครับปากนะครับฟูเลตเรียบร้อยนะครับใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับตัวนี้สายพานใหม่ๆเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ